สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มา เกิดปัญหาแล้ว เมื่อวันก่อนเอา ขึ้นไปทดลองใช้ได้2 วัน วันนี้ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ต่อวงจรไม่ถูกหรือไง ไม่ทราบไฟมันชนกัน ช็อต ระเบิดเลยนะครับเลยมันต้องมาเช็คก่อนนะครับ เช็คด้าน DC ไฟเข้าก่อนนะครับ ว่ามันช็อตหรือเปล่า อันนี้ ตลับสายต้องไม่ขึ้นนะครับ แต่นี่ขึ้นนะครับ ขึ้น เช็คแล้วขึ้นสองข้าง DC ไฟเข้าอะ ขึ้นนี่แสดงว่า ทางไฟเข้าดูไฟออกนะครับ ทางด้านไฟออก ไฟออกก็ช็อตนะครับ ปรับเข็ม ปรับเข็ม นะครับแล้วก็ ลองวัด IGBT นะครับ IGBT ขากลาง ขาเกตขา C ขา E ขา C กับขา E นะครับ ขา C กับขา E นะครับ ต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ อันนี้ขึ้นสองข้างเลย นี่ก็ช็อต ขาเกตกับขา E ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ช็อตขา C กับขา E นะครับ ช็อตทุกตัวเลยนะครับ มันคงจะมีตัวใดตัวหนึ่งช็อตถึงช็อตหมดเลยเนี่ยนะครับ คงต้องลื้อออกมานะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวขอเวลาลื้อก่อนนะครับ คลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ